ครับผมสวัสดีครับผมหลังจากที่คลิปแรกผมพาโมซีไปแล้วครับผมทีนี้ผมจะพามาดูความสำคัญของการวางดอกลำโพงครับกลางกับแหลมว่าทำไมเอกซาวต้องขยับไปข้างหลังให้จุดกำเนิดเสียงเกิดขึ้นพร้อมกันครับผมมาทีนี้เรามาดูกันด้วยโปรแกรม Smaart Live ครับมาดูกันว่าทำไมผมต้องขยับดอกไปข้างหลังครับทฤษฎีการกำเนิดเสียงคือต้องให้จุดกำเนิดเสียงเกิดขึ้นที่เดียวกันครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ delay ในระบบดิจิตอลสามารถวางแหลมอยู่ไหนก็ได้เราสามารถดึง delay มาได้ครับผมแต่ในระบบตู้เราครับเป็นระบบอนาล็อกครับผมเราต้องจัดสรรตำแหน่งที่วางของเขาให้ดีที่สุดครับอย่างตู้ผมครับผมขยับไปให้จุดกำเนิดเสียงเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ครับผมครับทำให้เสียงออกมาพร้อมกันและได้มาครบความถี่แล้วก็ไม่เฟดกันครับผมครับมาครับหลังจากที่เมื่อกี้รู้ทฤษฎีคร่าวกันครับผมทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันครับว่าจะเป็นยังไงโดยใช้โปรแกรม Smaart Live แล้วก็ไมค์ไทยเป็นตัวจับความถี่เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงครับผมครับถ้าเราฟังด้วยเสียงฟังด้วยเพลงไม่รู้แน่นอนครับผมเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการจับความถี่ที่เราอยากรู้ครับผมมาทดสอบกันเลยครับผม ผม save ไว้ก่อนนะครับผม ทีนี้ผมจะคัดดอกออกนะครับผมครับมาดูกันว่าแค่ขยับดอก2เซนครับมีผลต่อเสียงเยอะขนาดไหนครับผมครับ ขยับมาแค่นี้พอทดสอบครับผม มา ตอนนี้เราก็ได้การขยับดอกมาแล้วครับเรามา save กัน ทีนี้เรามาดูกันครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผมที่เราขยับดอกกันออกมาดูความแตกต่างครับสีเขียวคือดอกเข้าไปข้างในครับจุดกำเนิดเสียงเกิดจากจุดเดียวกันครับผมครับมาดูสีม่วงครับผมเห็นไหมครับความถี่ขาดหายเยอะไม่ว่าเป็นจุดนี้น่าจะเป็นจุดตัดของเขานะครับผมนี่จุดตัดตรงนี้หายไปเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นย่าน 6 7 8 9K ตัวนี้ก็หายไปหมดเลยครับผมครับแล้วโผล่อีกครั้งหนึ่งก็คือนี่ครับผม 12K ครับนี่ครับแค่การวางดอกผิดจุดครับผมก็มีผลเยอะขนาดนี้ครับผมและสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับผมอยากให้ลูกค้ารู้ก็คือการวางดอกชิดกันมาทีนี้ผมจะลองอีกหนึ่งทฤษฎีครับวางดอกชิดกันแต่ตัวนี้ไม่สามารถทำได้เพราะว่ารูปลักษณ์ตู้เขาเล็กและพอร์ตลมเขาต้องล็อกเสียงกลางไว้ถ้าเราตีห้องนี้ใหญ่ ห้องข้างในก็เล็กมันจึงจำเป็นต้อง อยู่ห่างกันไว้มาทีนี้ผมจะมาลองดูว่าดอกใกล้ดอกห่างเป็นไงครับโอ้จัดไป2ซีดีไปเลยวันนี้ตัวนี้ดอกห่างนะครับห่างประมาณ2เซนนะครับผม2เซนมาดูครับว่า2เซนจะเกิดผลอะไรครับกับดอกใกล้ ผม save ไว้ก่อนนะครับผม ปึ๊บทีนี้ผมจะดึงดอกเข้ามาใกล้กันนะครับผมมาดูกันว่า เสียงเป็นไงครับผมเห็นสังเกตนะครับตู้ประเทศนอกเขาจะพยายามดอกชิดกันมากที่สุดครับนี่คือทฤษฎีคร่าวๆนะครับผมครับที่เราดูกันครับมาทดสอบกัน save นี่ครับเห็นไหมครับผมความแตกต่างแค่วางดอกไม่ตรงจุดแค่2 เซนเท่านั้นก็ยังทำให้ความถี่มีปัญหาขนาดนี้ครับผมครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งความรู้เหมือนกันครับผมเรื่องการวางดอกครับผมครับเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปตู้ต่อไปผมอาจจะมีการวางดอกทฤษฎีการวางดอกใหม่ที่ดีกว่านี้ครับผมเพราะว่าตัวแรกคำนึงถึงทั้งปริมาตรห้องเบสคำนึงถึงทั้งปริมาตรกลางครับผมครับต่อไปต้องทำตู้ใหญ่กว่านี้ครับเพื่อให้ได้ปริมาตรทั้งเสียงกลางเสียงเบสมารวมกันให้ได้ดีที่สุดครับผมครับครับมาหลังจากที่เราดูตู้เล็กแล้วว่ามันแตกต่างขนาดไหนครับผมเรามาดูตู้ใหญ่กันครับผมในระบบ PA ว่ามีผลเยอะขนาดไหนครับตอนนี้ผมตั้งดอกตั้งตู้เสมอกันนะครับผมครับสังเกตดูแสงแรมเอกสาวนะครับตัวนั้นจะ ขยับไปข้างหลังเลยนะครับผมขยับลงไปลึกข้างหลังเลยเพื่อให้จุดกำเนิดเสียงขึ้นพร้อมกันครับผมจะไม่ทำไม่อัดแผ่นเดียวเหมือนที่อื่นทำนะครับที่อื่นจะไม่อัดแผ่นเดียวทั้งกลางทั้งแหลมอยู่ที่เดียวกันแต่เราครับผมขยับดอกแหลมกลับไปให้จุดกำเนิดเสียงเกิดขึ้นพร้อมกันครับผมครับมาทีนี้เรามาดูก่อนว่าเป็นยังไงครับหลังจากที่ดอกเท่ากันครับผม ตอนนี้ผมได้กราฟแล้วผมก็จะ save ไว้นะครับผม save ไว้ ทีนี้ เราลองขยับตู้หรือขยับตู้ขยับดอกถอยหลังกันครับขยับตู้เลยครับผม พอครับผม มาครับมาดูเส้นกราฟวันนี้ครับผมแค่ขยับตู้ไปแค่ประมาณ10 เซนครับดูครับดูเส้นกราฟความแตกต่างของเส้นกราฟหายไปเยอะเลยครับผมแล้วก็หายไปไหนอ่ะหายไปเพราะว่าจุดกำเนิดเสียงครับเกิดไปพร้อมกันครับทำให้มีจุดเฟสครับผมครับจุดกำเนิดเสียงสำคัญนะครับผมให้ทุกคนเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วยครับผมมาขยับมาเท่ากันอีกเท่ากันอีกครับผม ดูครับแค่ขยับตู้นี่ครับ ตู้เท่ากัน เส้นกราฟมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับคือความสำคัญของการวางดอกจัดวางดอกให้ถูกวิธีครับผมครับจัดวางดอกถูกวิธีมีใช้ไปกว่าครึ่งแน่นอนครับเพราะว่าระบบเราไม่ใช่ระบบดิจิตอลถ้าระบบดิจิตอลไม่ต้องห่วงครับสามารถดึง delay ไปหากันได้แต่เราเป็นระบบอนาล็อกเราต้องทำ delay ในตู้เราให้ได้ครับผมหรือทำให้ตู้ได้ที่สุดครับผมครับอย่างตู้ DIY ที่เราออกแบบกันครับเราทำ port ลมออกมาจากข้างหน้าครับ port ลมอ้อมมาจากข้างหลังมาครับเพื่ออะไรเพื่อให้จุดกำเนิดเสียงให้ตรงกันให้ได้ครับผมค่อยจะได้เสียงที่เราต้องการก็จบไปอีกหนึ่งคลิปกับความสำคัญของการวางตำแหน่งดอกครับผมครับเป็นทฤษฎีคร่าวๆครับผมครับที่เอามาแบ่งปันความรู้กันครับโดยการวิเคราะห์จาก PA แล้วก็ DIY ครับว่ามีผลยังไงทำไมผมต้องเอาดอกลำโพงลงไปอย่างนี้ ทำยากขึ้นไหมยากขึ้นครับแต่เราได้เสียงที่เราต้องการมาผมก็โอเคประทับใจครับผมเอาละครับผมฝากไว้อีกหนึ่งความรู้จากเอกซาวครับผมครับขอบคุณครับผม